เฮ้ยงู
ต้องขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอสรพิษวิทยานะครับ รายการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับแง่มุมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงูนะครับ ในวันนี้นะครับก็มีผู้ติดตามของเพจเรานะครับทำการส่งลิงก์ข่าวข่าวหนึ่งมานะครับ ซึ่งเป็นข่าวที่เกี่ยวกับงูจงอางครับ คือข่าวข่าวนี้เนี่ยก็จะเป็นการบันทึกภาพนะครับ งูจงอางที่เลื้อยอยู่กลางถนนนะครับ แล้วก็มีการชูคอแผ่แม่เบี้ย เหตุการณ์เหล่านี้นะครับเกิดขึ้นบ่อยๆครับ งูจงอางนะครับเป็นงูพิษที่มีความยาวมากที่สุดในโลกนะครับ มีขนาดใหญ่นะครับ พื้นที่อยู่อาศัยของเขาก็คือป่าครับ แต่บ่อยครั้งนะครับ เขาจำเป็นที่จะต้องข้ามนะครับ จากอีกฝั่งสู่อีกฝั่ง เขาก็จำเป็นต้องข้ามถนนนะครับ ซึ่งก็มีภาพถ่ายมามากมายนะครับ แต่เหตุการณ์เหตุการณ์นี้นะครับ มันแปลกกว่าเหตุการณ์อื่นๆอย่างไงนะครับ ก็ต้องขออธิบายว่า คืออันดับแรกเนี่ยก็คือผู้ถ่ายนะครับเขาก็จะถ่ายภาพงูจงอางที่กำลังชูคออยู่นะครับ คือจงอางอาจจะเห็นอะไรหรือว่าตกใจอะไรสักอย่างนะครับ ก็เลยชูคอนิ่งอยู่แบบนั้น แต่คราวนี้บังเอิญนะครับ ไม่นานนะก็มีพี่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ มาจากทางด้านหลัง นะครับ คือตอนแรกเขาอาจจะไม่เห็นครับ และพอใกล้ๆเนี่ยเขาก็เห็นว่าเป็นงูจงอาง เขาก็ตกใจแล้วก็ค่อยๆนะครับเบรกค่อยๆจอดรถนะครับ ซึ่งเหตุการณ์เหตุการณ์นี้นะครับ หลายๆท่านถามมาว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปเผชิญหน้ากับสถานการณ์แบบนี้ เราจะมีวิธีการปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับ ในวันนี้นะครับเราก็จะมีวิทยากรนะครับที่จะมาสาธิตนะครับว่าต้องทำอย่างไรถึงจะปลอดภัยทั้งคนและงูครับ
เฮ้ยงู
เฮ้ยงู งูแค่นี้ขับผ่านไปเลย
วิธีการแรกนะครับที่ช่างไก่เลือกปฏิบัตินะครับ ก็คือตัดสินใจขับมอเตอร์ไซค์นะครับ ผ่านหน้างูไปเลย ก็คือไม่อยากจะรอนะครับ วิธีนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นวิธีที่อันตรายมากๆ ถ้าคุณทำอาจจะไม่รอดครับ เนื่องจากงูจงอางเป็นงูที่มีประสาทสัมผัสนะครับ แล้วก็มีการจับการเคลื่อนไหวที่ไวมากๆ บางครั้งการที่เราขับผ่านหน้าเนี่ยอาจจะไปกระตุ้นนะครับทำให้เขารู้สึกตกใจ รู้สึกว่าถูกคุกคาม และเขาอาจจะมีการป้องกันตัวโดยการฉกกัดได้ดังนั้นวิธีนี้อย่าไปทำครับผม
เฮ้ยขี่ผ่านน่ากลัวจะไม่รอด จอดรถวิ่งหนีดีฝ่า
วิธีต่อมานะครับที่ช่างไก่ตัดสินใจทำก็คือว่าถ้าเกิดว่าขับผ่านไม่ปลอดภัยก็ทิ้งรถวิ่งหนีไปซะเลย วิธีนี้จริงๆแล้วมีบางคนทำครับต้องบอกครับเพราะความกลัวนะครับแต่จริงๆเราไม่ควรทำนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราตกใจเราจอดรถทิ้งไว้ บางทีเนี่ยมีรถขับมาจากข้างหลังไม่เห็นนะครับ อาจจะชนเราหรือว่าชนรถเราได้จนเกิดอุบัติเหตุครับ ดังนั้นวิธีนี้อย่าทำเด็ดขาดครับ
คำรานเขาบอกว่าถ้าเจองูให้กระตุกหางแล้วมันจะสิ้นฤทธิ์
กระตุกสิ
วิธีต่อมานะครับ ช่างไก่ตัดสินใจนะครับ เอามือไปจับหางกระตุกนะครับ เพราะว่าเขาเคยได้ยินมาว่างูเนี่ยเวลาจับกระตุกหาง กระดูกสันหลังมันจะเคลื่อน และจะทำให้มันเคลื่อนไหวไม่ได้ จะทำให้มันสิ้นฤทธิ์นะครับ วิธีนี้จริงๆนะครับไม่ควรทำเพราะความเป็นจริงแล้วนะครับ งูเนี่ยไม่ค่อยบาดเจ็บหรอก แต่ว่าที่เป็นอันตรายก็คือคนครับ คือถ้าเกิดว่าเราไปจับหางงูจงอางนะครับ พอไปจับหางปุ๊บสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเขาจะหันมาฉกเราทันทีเลยนะครับ หรือถ้าเกิดว่าคุณนะครับแข็งแรงจริงๆ แล้วก็จังหวะได้ไปกระตุกนะครับ จนงูนะครับไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ก็เป็นบาปครับผม ดังนั้นวิธีนี้นะครับเหิมเกริมอย่าไปทำเด็ดขาดครับ
เออ แต่ขับผ่านก็กลัวจะไม่ปลอดภัย คันจะไปกระตุกหาง ก็จะแย่ไปใหญ่ ผมว่าหาที่จอดแบบนิ่งๆ และรอให้สงบ แล้วก็หลบรถ เพื่อให้ปลอดภัยทั้งคน แล้วก็งูมันจะได้ไปครับ
และวิธีสุดท้ายที่ช่างไก่ตัดสินใจทำนะครับ ก็คือว่าพยายามที่จะอยู่นิ่งๆนะครับ แล้วก็หาที่ปลอดภัยนะครับ จอดรถไปก่อน วิธีนี้คือวิธีที่ถูกต้องครับ คือต้องอธิบายว่าการที่งูชูคอแผ่แม่เบี้ยเนี่ย คือเขาตกใจจากอะไรสักอย่างนะครับ แล้วเขาก็ต้องมีเขาเรียกว่าการสังเกตหรือว่าการชูคอเพื่อเป็นการขู่นะครับ ไม่ให้สิ่งต่างๆที่ทำให้เขาตกใจเนี่ยมาทำร้ายเขานะครับ เมื่อใดที่เขารู้สึกว่ามันสงบนะครับ เมื่อใดที่เขารู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เป็นภัยแล้ว เขาจะค่อยๆลดแม่เบี้ยลงนะครับ แล้วก็เลื้อยหนีไปเองครับ ดังนั้นวิธีที่ถูกต้องก็คือเราพยายามที่จะจอดนิ่งๆนะครับ หาที่ที่ปลอดภัยหลบไปนะครับ การรถหลังนะครับ ขับมาชนเรานะครับ วิธีนี้ก็จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดทั้งคนและงูครับ ก็หวังว่าสิ่งต่างๆนะครับ ที่เราได้อธิบายไปนะครับ จะเป็นประโยชน์กับท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ ช่างไก่ แล้วจะเร่งทำไม แล้วมาใกล้ขนาดนี้ทำไม
ก็ใส่เกียร์หนึ่งใส่เกียร์สองไม่ทัน
โอ้โธ่
แม่งเลื้อยหาเลยโอ้โห
เฮ้ยทำไมไปใกล้อย่างนั้น
ก็ไม่ได้ช็อตเด็ดไงเอาหาไก่ไปนี้ใช่ไหม
เออ เอาไงอย่างนั้นคืออยากให้มันแผ่เบี้ยนิ่งๆ เข้าใจไหมมันจะได้เล่าเรื่องต่อได้ไม่งั้นมันเล่าไม่ได้
คือ ถ้าอันนี้อย่างนี้กับต้นไม้นู้นต้นเล็ก
ใกล้กว่านั้นอีกสักฟุตหนึ่งก็ได้คืบหนึ่งก็ได้เมตรหนึ่งก็ได้
อ่าประมาณเนี้ยนะอ่ะ งูแค่นี้ ขับผ่านไปเลย
จะเอียงหน้าทำไม
โธ่งูแค่นี้ขับผ่านไปเลย งูแค่นี้ขับผ่านไปเลย โธ่งูแค่นี้ขับผ่านไปเลย
เฮ้ย
นิ่งดินิ่งนิ่ง
ถ้า งูไว เราต้องไวฟ้า เจ้างูไวนัก เพราะฉะนั้นต้องเจอนินจา
ขออีกทีแบบนี้เลย เอาเลย
เจ้างูไวนักเพราะฉะนั้นต้องเจอนินจา งูมันร้ายกาจนัก งูมันร้ายกาจนักต้องเจอความไวของนินจา เฮ้ย ใกล้ไหม ถอยถอย งูมันร้ายกาจนักต้องเจอความไวของนินจา